สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็มาเจอกันในช่องพ่อเบิ้ลอีกแล้วนะครับก็มาเจอกันในพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นชัยมงคลสองห้าสามเก้าบัวรอบ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นเหรียญนะครับที่ผลิตในปีเดียวกัน นะครับเนื่องในกีฬาพยูนเกมอาจารย์นองเป็นผู้ปลุกเสก นะครับจะเป็นลอยองค์นะครับลักษณะของท่านก็คือนั่งบนดอกบัวนะครับลอยองค์ นะครับมีบัวล้อมรอบนะครับให้ดูโดยรวมก่อนนะครับเพื่อนๆ การจัดวางการทำแม่พิมพ์ผมว่าถือว่าคมชัดนะครับคมชัดลึก นะครับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง นะครับที่ตูดที่ก้นนะครับก็จะตอกตัวเลขพร้อมโค้ดนะครับนี่ก็คือ ตัวเลขนะครับตัวเลข สามศูนย์แปดหกแล้วก็ต่อโค้ดแล้วก็ตรงนี้เป็นรอยอุดนะครับแต่ไม่มีกิ่งนะครับผมเขย่าดูแล้วไม่มีกิ่ง หรือเพื่อนๆท่านใด มีผ้ารุ่นนี้อยู่แล้วมีกิ่ง นะครับ อ่านี่เป็นรอยอุดนะครับรอยอุด นะครับตัดออกมาจากช่อ นะครับหรือรอยอุดนั่นเอง นะครับ อ่าเรามาดูโดยรวม ดูที่ฐานนะครับไล่จากฐานขึ้นไปบนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับความลึกความคมชัด นะครับลักษณะท่าทางมือเท้า นะครับตรงนี้ที่รัดประคตนะครับก็จะมีจุดสามจุดนะครับไม่ใช่สี่นะ อ่านี่คือใบหน้าของหลวงปู่ทวด จะคล้ายรุ่นไหนครับเพื่อนๆเบตงใช่ไหมครับจะคล้ายรุ่นบัวรอบเบตงใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่า เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลัง นะครับเราเอาองค์นี้เป็นตัวอย่างนะครับเอาองค์นี้เป็นตัวอย่าง นะครับ คลิปสั้นๆนะครับคลิปไม่ยาว นะครับ อาจจะมีเสียงรถรบกวนบ้างนะครับเพื่อนๆกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเห็นไหมครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับปีสามเก้าถือว่าเป็นรุ่นที่สวยจัดจ้านเลยทีเดียว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเนื่องด้วยกีฬาพยูนเกมที่จังหวัดตรังเป็นผู้ จัดการแข่งขันหรือไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์นองและเกเกจิสายใต้มาร่วมด้วยปลุกเสก นะครับปลุกเสกเดี่ยวถึงสองวาระด้วยกัน นะครับ อ่าหมุนตัวให้เพื่อนๆดู จะเป็นคลิปไม่นานนะครับเพื่อนๆคลิปไม่นาน นะครับจะให้ดูทุกมุมทุกองศา นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตากับช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ ทุกยอดวิว ทุกยอดถูกใจทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับ กราบขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไม่ยาวนะครับคลิปประมาณสี่นาที นะครับส่วนคลิปหน้าเพื่อนๆครับถ้าฟังคลิปนี้จบฟังไม่ดีนะครับคลิปหน้า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ เอ สองสี่เก้าเจ็ดมีที่มาที่ไปชัดเจนชัดเจนยังไงรอดูคลิปหน้า นะครับรอดูคลิปหน้าได้เลย สำหรับวันนี้หลวงปู่ทวดปีสามเก้ารุ่นพยูนเกมหรือรุ่นชัยมงคลนั่นเอง นะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ องค์นี้นะครับก็เกือบเกือบพันนะครับบางที่ก็ซื้อขายกันประมาณพันนิดๆนะครับแต่ยังไม่เกินหลัก สองพัน นะครับเพื่อนๆยังไม่เกินหลัก สองพัน แพงกว่าเหรียญนิดนึง นะครับวันนี้ก็มีกันแค่นี้นะครับให้ดูกันแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ